สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Woratle Channel ช่องที่นำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับประเทศไทยในรูปแบบเข้าใจง่าย สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับทางหลวงของไทยโดยเฉพาะนะครับ ทางหลวงในประเทศไทย เป็นเครือข่ายของทางหลวงที่อยู่ในประเทศไทย โดยปกติมักหมายถึง ทางหลวงแผ่นดิน ซึ่งอยู่ในความควบคุมของกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ทางหลวงในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ตามพระราชบัญญัติทางหลวง พ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติทางหลวงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 ได้แก่ ทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น และทางหลวงสัมปทาน ทั้งนี้ กรมทางหลวงรับผิดชอบดูแล 3 ประเภท คือ ทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงสัมปทาน นอกจากทางหลวง 5 ประเภทดังกล่าว ยังมีทางพิเศษที่รับผิดชอบในการก่อสร้างและบูรณะทางด่วนโดย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และการดำเนินการก่อสร้างทางเฉพาะกิจของหน่วยงานต่างๆอีกด้วย ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของไทย ทางหลวงพิเศษ หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง คือทางหลวงที่จัดหรือทำไว้เพื่อให้การจราจรผ่านได้ตลอดรวดเร็วเป็นพิเศษ ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด และได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงพิเศษโดยกรมทางหลวง เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ขยาย บูรณะ และบำรุงรักษา รวมทั้ง ควบคุมให้มีการเข้าออกได้เฉพาะ โดยทางเสริมที่เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงพิเศษ ตามที่กรมทางหลวงจัดทำขึ้นไว้เท่านั้น อธิบดีกรมทางหลวงเป็นผู้จัดให้ลงทะเบียนไว้ ณ กรมทางหลวง ทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงแผ่นดิน เป็นเส้นทางสาธารณะสายหลักที่เป็นโครงข่ายเชื่อมระหว่างภาค จังหวัด อำเภอ ตลอดจนสถานที่สำคัญ เพื่อให้การเดินทางและขนส่งเป็นไปได้สะดวกยิ่งขึ้น ผู้รับผิดชอบและดูแลโครงการคือ กรมทางหลวง ในสังกัดกระทรวงคมนาคม ในยุคสมัยเริ่มต้นของการก่อสร้างทางหลวง กรมทางหลวงนิยมใช้ชื่อของบุคคลที่มีความสำคัญในสายทางนั้นมาตั้งชื่อถนนหรือสะพาน เช่น ถนนวิภาวดีรังสิต สะพานสารสิน สะพานติณสูลานนท์ เป็นต้น ต่อมาได้มีการพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวงทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก การใช้ชื่ออาจจะก่อให้เกิดการสับสนและไม่สามารถทราบว่าทางสายนั้นอยู่ในตำแหน่งใด ดังนั้นจึงได้มีการนำระบบหมายเลขทางหลวงมาใช้กำกับทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงสัมปทาน ที่อยู่ในความควบคุมดูแลของกรมทางหลวง โดยหมายเลขกำกับมีความหมายบอกถึงภาคที่ตั้งของเส้นทาง แต่อาจจะมีการคาบเกี่ยวกันระหว่างภาค เนื่องจากแต่ละหน่วยงานมีการแบ่งจังหวัดในแต่ละภาคต่างกันบ้างเล็กน้อย ดังนี้ ป้ายทางหลวง การแบ่งภาค ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 1 แสดงว่าทางสายนั้นอยู่ในภาคเหนือและบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 2 แสดงว่าทางสายนั้นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบางส่วนของภาคเหนือและภาคกลาง ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 3 แสดงว่าทางสายนั้นอยู่ในภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และบางส่วนของภาคใต้ ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 4 แสดงว่าทางสายนั้นอยู่ในภาคใต้ ซึ่งระบบหมายเลขทางหลวงดังกล่าว ได้กำหนดให้ใช้ตัวเลขจำนวน 4 หลักในการเรียกขานอ้างอิงทางหลวง โดยได้จำแนกทางหลวงออกเป็น 4 ระดับย่อยดังนี้ ทางหลวงที่มีหมายเลขตัวเดียวหมายถึง ทางหลวงหลักที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครไปยังภูมิภาคหลักของประเทศไทย มีทั้งหมด 4 สายได้แก่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 คือ ถนนพหลโยธิน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 คือ ถนนมิตรภาพ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 คือ ถนนสุขุมวิท และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 คือ ถนนเพชรเกษม ทางหลวงที่มีหมายเลข 2 ตัวหมายถึง ทางหลวงแผ่นดินสายประธานตามภาคต่างๆ ที่มีลักษณะโครงข่ายเชื่อมต่อกับ ทางหลวงหมายเลขตัวเดียว ผ่านพื้นที่สำคัญหลายจังหวัด เชื่อมต่อกันเป็นระยะทางยาว และมีลักษณะกระจายพื้นที่ให้บริการ ของทางหลวง จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขตัวเดียว ออกสู่พื้นที่ทั่วประเทศอย่างเหมาะสม ทางหลวงที่มีหมายเลข 3 ตัว หมายถึง ทางหลวงแผ่นดินสายรองประธาน ที่มีลักษณะโครงข่ายเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขตัวเดียวหรือ 2 ตัว เข้าสู่สถานที่สำคัญของจังหวัด หรืออาจจะไม่ผ่านพื้นที่สำคัญ แต่มีลักษณะเชื่อมต่อเป็นโครงข่ายที่ดี สามารถกระจายพื้นที่ให้บริการ ทางหลวงออกสู่พื้นที่ย่อย หรือเป็นทางลักษณะขนานกับแนวชายแดนต่อเนื่องกันเป็นระยะทางยาว ทางหลวงที่มีหมายเลข 4 ตัว หมายถึง ทางหลวงแผ่นดินที่เชื่อมระหว่างจังหวัดกับอำเภอ หรือสถานที่สำคัญของจังหวัดนั้น ในลักษณะการกระจายพื้นที่ให้บริการทางหลวงออกสู่พื้นที่ย่อย แต่ไม่ได้เชื่อมต่อเป็นโครงข่ายระยะทางยาว ทางหลวงชนบท ทางหลวงชนบทคือ ทางหลวงที่กรมทางหลวงชนบท เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ขยาย บูรณะ และบำรุงรักษา และได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงชนบท อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นผู้จัดให้ลงทะเบียนไว้ ณ กรมทางหลวงชนบท ในการเรียกชื่อทางหลวงชนบท จะนิยมใช้หมายเลขทางหลวงแผ่นดิน หรือชื่อหมู่บ้าน หรือชื่อสถานที่สำคัญ ที่เป็นจุดเริ่มต้นโครงการและจุดสิ้นสุดโครงการในสายทางนั้น มาตั้งชื่อถนน เช่น สามแยกทางหลวงหมายเลข 314 ขีด บ้านลาดกระบัง หรือ สายบ้านคลอง20 ขีด บ้านตลาดคลอง16 เป็นต้น ต่อมาเมื่อมีการพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวงชนบทมากขึ้น การใช้ชื่อเพียงอย่างเดียวอาจจะก่อให้เกิดการสับสน และไม่สามารถทราบว่าสายทางนั้นอยู่ในจังหวัดใด ดังนั้น จึงมีการนำรหัสสายทางเข้ามาเป็นตัวบอกถึงที่ตั้งและระดับของสายทาง ซึ่งรหัสสายทางของทางหลวงชนบทประกอบด้วยตัวอักษรย่อของจังหวัด 2 ตัวและตัวเลข 4 ตัว มาใช้กำกับทางหลวงชนบท โดยมีความหมายดังนี้ ตัวอักษรย่อบอกถึงจังหวัดที่ตั้งของสายทางนั้นๆ เช่น นบ หมายถึง ทางหลวงชนบทที่อยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรี หรือ ชบ หมายถึง ทางหลวงชนบทที่อยู่ในเขตจังหวัดชลบุรี เป็นต้น ระบบหมายเลข โดยหมายเลขตัวแรกจะบอกถึงลักษณะของการเชื่อมโยงของสายทางว่าจุดเริ่มต้นสายทางของทางหลวงชนบทสายนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งมีทั้งหมด 7 หมายเลข และหมายเลขสายทางรูปแบบพิเศษ กรณีเป็นสะพานชุมชนและถนนต่อเชื่อม แต่ละหมายเลขมีความหมายดังนี้ ลักษณะป้ายทางหลวงชนบทมี 2 แบบคือ ที่ใช้กับเขตทางหลวงซ้าย และที่ใช้กับเขตทางหลวงชนบทขวา ป้ายทางหลวงชนบท ระบบหมายเลข สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 1 หมายถึง เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินที่มีหมายเลขตัวเดียว สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 2 หมายถึง เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินที่มีหมายเลข 2 ตัว สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 3 หมายถึง เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินที่มีหมายเลข 3 ตัว สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 4 หมายถึง เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินที่มีหมายเลข 4 ตัว สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 5 หมายถึง เริ่มต้นจากทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น หรือทางพิเศษ สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 6 หมายถึง เริ่มต้นจากสถานที่ เช่น โรงเรียน วัด บ้าน ตำบล อำเภอ หรือสถานที่สำคัญ สายทางที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 7 หมายถึง ทางหลวงชนบทที่เป็นถนนเข้าสู่โครงการพระราชดำริ สายทางที่เป็นหมายเลข 3 หลัก หมายถึง ทางหลวงชนบทที่เป็นสะพานชุมชน และถนนต่อเชื่อม ในความดูแลของกรมทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น ทางหลวงท้องถิ่น คือ ทางหลวงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงกรุงเทพมหานคร เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ขยาย บูรณะ และบำรุงรักษา และได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงท้องถิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้จัดให้ลงทะเบียนไว้ ณ ศาลากลางจังหวัด ทางหลวงท้องถิ่นทั่วประเทศมีระยะทางประมาณ 352,465 กิโลเมตร มีการกำหนดรหัสสายทางเป็นตัวอักษร 3 ตัว และตามด้วยตัวเลข 5 หลัก โดยมีรายละเอียดดังนี้ ลักษณะป้ายทางหลวงท้องถิ่นมี 2 แบบคือ ป้ายแนะนำโครงการ ซ้าย และป้ายหมายเลขทางหลวง ขวา ตัวอักษรย่อ ตัวอักษร 2 ตัวแรก เป็นอักษรย่อของจังหวัด ตามด้วยตัวอักษรถอถุง หมายถึง ถนนทางหลวงท้องถิ่น เช่น สคท สตท ปตท พทท เป็นต้น
หมายเลข โดยหมายเลขตัวแรก สองตัวแรก หรือสามตัวแรก เป็นลำดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายในจังหวัดตามบัญชีที่กรมทางหลวงชนบทกำหนดไว้ และตามด้วยตัวเลขที่เหลือ ซึ่งเป็นลำดับของสายทางที่ลงทะเบียนในเขต อปท นั้นๆ ตัวอย่างเช่น รหัสสายทาง สคท 25-100 มีความหมายว่าเป็นทางหลวงท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยที่มีเทศบาลตำบลนาทวีเป็นผู้รับผิดชอบสายทาง และมีลำดับสายทางที่ลงทะเบียนลำดับที่ 100 ป้ายทางหลวงท้องถิ่น ความหมาย ป้ายเลขทางท้องถิ่นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแล ป้ายเลขทางท้องถิ่นโดยเทศบาลดูแล ป้ายเลขทางท้องถิ่นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลดูแล ป้ายหมายเลขทางหลวงท้องถิ่น จะบอกรหัสสายทาง ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 บรรทัด ได้แก่ บรรทัดแรก เป็นตัวอักษรย่อจังหวัด 2 ตัว ตามด้วยตัวอักษรถอถุง บรรทัดที่ 2 เป็นหมายเลข 5 ตัว และบรรทัดที่ 3 เป็นชื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทางหลวงสัมปทาน ทางหลวงสัมปทานคือ ทางหลวงที่กรมทางหลวงได้ให้เอกชนสัมปทาน ตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวงที่ได้รับสัมปทาน และได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงสัมปทาน ซึ่งอธิบดีกรมทางหลวง เป็นผู้จัดให้ลงทะเบียนไว้ ณ กรมทางหลวง พระราชบัญญัติทางหลวงสัมปทาน พ.ศ. 2542 ได้นิยามความหมายของทางหลวงสัมปทานไว้ว่า ทางที่รัฐให้สัมปทานแก่บุคคลใดๆ ในการสร้าง หรือบำรุงรักษา โดยเก็บค่าใช้ทาง ไม่ว่าในระดับพื้นดิน ใต้หรือเหนือพื้นดิน หรือใต้หรือเหนืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น และให้หมายความรวมถึงอุโมงค์ สะพาน เรือหรือพาหนะสำหรับขนส่งข้ามฟาก และท่าเรือสำหรับขึ้นหรือลงรถ ที่จัดไว้เพื่อประโยชน์แก่ทางหลวงสัมปทานด้วย ในอดีตกรมทางหลวงเคยมีทางหลวงสัมปทาน 3 สาย ซึ่งหมดอายุสัมปทานไปแล้วได้แก่ สายเนินหลังเต่า บ้านทุ่งเหียง ระยะทาง 14.729 กิโลเมตร ปัจจุบันกำหนดเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3246 สายบูเก๊ะ สามี ดุซงญอ ระยะทาง 15 กิโลเมตร ปัจจุบันกำหนดเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4055 ถนนศรีบุญเรือง สายหัวหินท่าใหม่ ระยะทาง 13 กิโลเมตร ปัจจุบันถ่ายโอนเป็นทางหลวงท้องถิ่น หลังเคยถูกกำหนดให้เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3147 ปัจจุบันกรมทางหลวงมีทางหลวงสัมปทาน 1 สายคือ ทางยกระดับอุตราภิมุข ดอนเมืองโทลล์เวย์ เฉพาะช่วงทางยกระดับดินแดงดอนเมือง บนถนนวิภาวดีรังสิต ทางหลวงสัมปทานจะมีระบบหมายเลขทางหลวงเหมือนกับทางหลวงแผ่นดิน หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองอย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับลักษณะของทางหลวงสัมปทานนั้นว่า มีลักษณะเป็นทางหลวงแผ่นดิน หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ